พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยวันนี้มีข้อมูลสำคัญที่ควรระวัง ตอนบนมีฝนเล็กๆแต่อากาศเริ่มเย็นลงแล้วภาคใต้ก็เป็นภาคที่มีฝนตกหนักมากที่สุดคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และทะเลมีคลื่นเป็นประจำมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่ามากมีความสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งทำให้เป็นภาคที่ควรระวังมากที่สุดขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยลงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงเนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณนี้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและปัตตานีระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมต้องระมัดระวังในการเดินทางผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังในระยะนี้ด้วยขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังมากๆและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณนี้ และนี่คือข่าวที่น่าสนใจพายุโซนร้อนเฟิงเฉินบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วแต่มาจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบแปด แต่จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบนและพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ Advertisement อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรชั่วโมง เมื่อพยากรณ์อากาศมีข้อมูลสำคัญแบบนี้ควรระวังและเตรียมตัวไว้ด้วยนะ อย่าลืมติดตามข่าวสารอากาศให้ติดตามเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการเดินทางด้วยนะครับค่ะ